สินมั่นคงประกันภัยประกาศยกเลิกกรมธรรม์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวกันอีกนะครับช่วงนี้นะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ช่วงนี้เป็นการระบาดอย่างรุนแรงของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยของเรานะครับเพื่อนๆหลายคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยเราก็มีการซื้อประกันภัยโควิด สิบเก้า กันมาที่ว่าซื้อราคาเท่านั้นเท่านี้หลักร้อยแต่ถ้าหากเราติดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเราจะได้เงิน ห้าหมื่น หนึ่งแสน บางกรมธรรม์ได้ถึง สี่ห้า แสนก็มีนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ไปหาซื้อไว้เพื่อความอุ่นใจนะครับเพราะถ้าเกิดเราติดโรคร้ายขึ้นมาติดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มีเงินรักษาหรือว่าผู้ที่อยู่ข้างหลังเราก็จะได้มีเงินใช้จ่ายหลังจากที่เราไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับอ่าซึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งนะครับก็คือบริษัทสินมั่นคงประกันภัยนะครับวันนี้เลยก็คือวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประกาศนะครับบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับเท่ากับว่าบุคคลที่มีกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า กับบริษัทสินมั่นคงอยู่นี่นะครับต้องยกเลิกหมดเลยนะครับยกเลิกภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่เอกสารฉบับนี้นะครับส่งมาถึงยังท่านนะครับเท่ากับระหว่างนี้ถ้าเกิดท่านติดเชื้อบริษัทยังคุ้มครองอยู่แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ติดเชื้อนะครับบริษัท เซโนนะครับไม่เกี่ยวแล้วปูนก่อนนะครับผมแต่ว่าทางบริษัทก็จะคืนเงินให้กับท่านอยู่ดีซึ่งผมเห็นว่านะครับในฐานะนักกฎหมายนะครับผมเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับไม่ยุติธรรมกับผู้ที่ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยกันไว้นะครับเหมือนการขายหวยใต้ดินนะครับหลายๆงวดที่ผ่านมาปรากฏว่ามีคนมาใบ้หวยแม่นอะไรต่างๆเมื่อคนซื้อเมื่อคนซื้อถูกกันเยอะๆบอกว่าเอาก็ฉันไม่รับจ่ายก็จะทำยังไงอ่ะฉันไม่รับจ่ายมันไม่ยุติธรรมใช่ไหมครับอันนี้นะครับบริษัทสินมั่นคงนะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับเกี่ยวกับการประกันภัยของประเทศไทยนะครับเมื่อท่านมาทำอย่างนี้นะครับผมเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมกับชาวบ้านที่ว่าได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งมันจะเข้ากับข้อกฎหมายเกี่ยวกับข้อสัญญาอันไม่เป็นธรรมนะครับแม้ว่านะครับบริษัทสินมั่นคงนะครับจะมีเงื่อนไขในกรมธรรม์อยู่ข้อหนึ่งในข้อ สองจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับก็คือบริษัทสามารถเลิกกรมธรรม์ประกันภัยนี้ได้นะครับโดยแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรต่างๆไปถึงเราแล้วก็สามารถบอกเลิกภายใน สามสิบ วันได้นะครับแม้ว่าจะมีข้อสัญญาข้อนี้อยู่นะครับแต่มันจะมีกฎหมายเกี่ยวกับข้อสัญญาอันไม่เป็นธรรมนะครับในมาตรา สี่ อนุ สาม บอกว่าข้อตกลงให้เลิกสัญญาสิ้นสุดลงโดยไม่มีเหตุผลอันควรนะครับ หรือใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาโดยอีกฝ่ายหนึ่งมิได้ผิดสัญญานะครับไม่สามารถกระทำการได้นะครับซึ่งมันมีกฎหมายที่มาคุ้มครองตรงนี้อยู่เกี่ยวกับข้อสัญญาอันไม่เป็นธรรมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆโดนบอกเลิกสัญญาเพื่อนๆสามารถหยิบยกข้อกฎหมายข้อนี้ขึ้นมาอ้างได้นะครับทีนี้นะครับมีปัญหาอยู่ก็คือ กรมธรรม์นะครับราคาแค่ หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับโดนบอกเลิกเพื่อนๆจะฟ้องไหมค่าทนาย สองหมื่น อย่างเนี้ยเพื่อนๆจะฟ้องไหม หนึ่งหมื่น อย่างนี้ครับเพื่อนๆก็คงจะไม่มีใครฟ้องนะครับคงจะไม่มีใครฟ้องนะครับแต่ว่าผมมองว่า ข้อสัญญาตรงนี้มันไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรมกันจริงๆเลยถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับหรือว่าไปลงกับนักกฎหมายคนไหนหรือคนที่ว่าเขาอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมจริงๆเนี่ยผมอยากให้มีการฟ้องร้องตรงนี้เกิดขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดภายหลังจากนั้นพวกท่านไปติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อะไรต่างๆเนี่ยพวกท่านยังอยู่ในเงื่อนไขของกรมธรรม์ที่พวกท่านซื้ออยู่พวกท่านก็สามารถหยิบยกข้อสัญญาตัวนี้มาฟ้องร้องบริษัทสินมั่นคงประกันภัยได้นะครับเพราะว่ามันจะคุ้มเพราะว่าท่านอาจจะได้เงิน สามแสน ห้าแสน หลังจากที่ท่านติดไวรัสโควิด สิบเก้า ตามกรมธรรม์ของท่านนะครับอ่าตรงนี้มันก็คุ้มกับการฟ้องร้องสักหน่อยหนึ่งเพื่อนๆก็ลองตั้งหลักเตรียมกันเอาไว้เผื่อว่าใครมีกรมธรรม์ประกันภัยกับสินมั่นคงกันอยู่นะครับแต่ทั้งนี้นะครับ แต่ทั้งนี้การบอกเลิกสัญญาครั้งนี้อาจจะไม่เป็นผลหรือว่าไม่สามารถบอกเลิกได้ก็ได้นะครับเพราะว่าทางคปภ.นะครับหรือว่ากรมกำกับการและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับตอนนี้นะครับทางคปภ.นะครับไม่เห็นด้วยกับการที่สินมั่นคงจู่ๆมาบอกเลิกสัญญาอย่างนี้นะครับซึ่งทางคปภ.เขามองว่ามันไม่ยุติธรรมกับ ประชาชนนะครับที่ต้องบอกเลิกสัญญาต่างๆทางคปภ.ก็พยายาม เจรจาต่อรองกับสินมั่นคงอยู่ว่าให้ยกเลิกประกาศฉบับดังกล่าวที่จะยกเลิกกรมธรรม์ของชาวบ้านนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถกระทำการได้นะครับแต่ทางนี้นะครับถ้าเกิดคปภ.เจรจาแล้วยังไม่เป็นผลนะครับคปภ.อาจจะออก กฎหมายหรือว่าข้อบังคับอะไรมาสักตัวหนึ่งเพื่อบังคับ บริษัทสินมั่นคงนะครับไม่ให้ยกเลิกกรมธรรม์ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านก็จะมีบ้านมีรถและก็มีกรมธรรม์ประกันภัยหรือว่ากรมธรรม์ประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นสองประกันชั้นสามอยู่กับบริษัทสินมั่นคงเช่นกันและอย่างนี้นะครับท่านยังสามารถไว้ใจเชื่อใจบริษัทสินมั่นคงได้หรือไม่นะครับตอนนี้ผมว่ามันไม่ค่อยมั่นคงแล้วนะครับไม่ใช่อยู่ๆนะครับมายกเลิกกรมธรรม์ประกันชั้นหนึ่งของท่านอีกเออต่างๆต่างๆถ้าเกิดเราขับขับรถอยู่เราไม่รู้ว่า ประกันชั้นหนึ่งเราโดนเขายกเลิกไปอีกอะไรอย่างนี้ทำยังไงครับขนาดประกันโควิดเขายังยกเลิกเลยผมไม่ได้โจมตีไม่ได้มีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทอะไรต่างๆนะครับแต่ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับที่ท่านมาทำอย่างนี้อ่ามาทำกับชาวบ้านในเวลาที่เขาทุกข์ยากเขาลำบากอยู่อย่างนี้ครับตอนเขาเอาเงินไปให้ท่านนะครับท่านเอาเงินเขาไว้เต็มๆนะครับสมมุติว่ามีเพื่อนๆคนไหนซื้อกรมธรรม์กับสินมั่นคงตั้งแต่เดือนมกราจนตอนนี้นะครับเจ็ดเดือนถ้าเกิดบริษัทนะครับ ขายกรมธรรม์ประกันภัยได้ทั้งหมดสักห้าร้อยล้านอย่างเนี้ยห้าร้อยล้านแค่นำเงินตรงนี้นะครับห้าร้อยล้านเนี่ยเอาไปฝากกับธนาคารไว้ดอกเบี้ยเขาท่านคิดว่าเขาจะได้เท่าไหร่ อ่าเขาได้ดอกเบี้ยนะครับได้เป็นหลายล้านเลยผมเชื่อว่าแล้วถ้าเกิดเขาเอาเงินตรงนี้นะครับไปลงทุนกับอย่างอื่นไปซื้อหุ้นไปทำอะไรได้กำไรมาสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินห้าร้อยล้านเนี่ยมันอาจจะได้เป็นร้อยล้านเลยนะครับดีไม่ดีนะเขาได้กำไรตรงนี้ไปแล้วแต่เวลาเขาคืนเงินให้กับท่านนะครับเขาคืนให้แค่ต้นเงินสามร้อย ห้าร้อยที่ท่านซื้อกรมธรรม์ประกันภัยไปเขาไม่ได้คืนดอกเบี้ยให้ด้วยนะครับผมว่ามันไม่ยุติธรรมเลยเอาเงินของเราเนี่ยไปหมุนใช้ประโยชน์อย่างอื่นแล้วพอถึงเวลาเห็นว่าตัวเองน่าจะต้องจ่ายเยอะไม่จ่ายดีกว่า มันไม่ถูกต้องนะครับผมเออใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับลองคอมเมนต์วิจารณ์อ่าคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับบ้านไหนใครโดนไปกี่กรมธรรม์นะครับลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันดูตอนนี้ว่าเสียวเสียววูบวาบยังไงกันบ้างอ่ะใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ